อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
เผยความคล้ายกันอย่างประหลาดของสามพระเอกก่อนจากไป จากข่าวการสูญเสียนักแสดงผู้กำกับของตัวศรัณยูวงศ์กระจ่าง หลังจากไปไม่มีวันกลับด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายในวัย ห้าสิบเก้า ปี เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ท่ามกลางความเสียใจของวงการบันเทิงและครอบครัววงกระจ่าง และแฟนคลับจำนวนมากล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงการจากไปของคุณตัวในครั้งนี้ และย้อนไปถึงอดีตพระเอกที่เสียชีวิตไปแล้วว่า มิตรชัยบัญชา ศรัณยูวงศ์กระจ่าง และปอทฤษฎี ดาราดังที่จากไปก่อนเวลาสมควร ใครรู้บ้างว่าสามท่านนี้มีอะไรเหมือนกัน ต่อมาทางด้านเพจดังได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ท่ามกลางความอาลัยต่อการจากไปของบุคคลผู้เป็นที่รักครั้งนี้ทำให้นึกย้อนไปถึงดาราผู้เป็นที่รักซึ่งด่วนจากไปก่อนวัยอันควรที่มีความคล้ายคลึงกันในวิถีชีวิตอย่างแปลกประหลาดเลยทีเดียว มิตรชัยบัญชาเสียชีวิตเมื่อ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ขณะที่มีอายุ สามสิบหก ปี รับบทไอ้ขลาวปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ในภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง แสดงคู่กับเพชรราชวราช ยุคคุณครูรังสีทัศนพยัคฆ์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นภาพยนตร์เพลงลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำรายได้มากกว่า หก ล้านบาท และยืนโรงได้นานกว่า หก เดือนในกรุงเทพ ทำรายได้ทั่วประเทศกว่า สิบสาม ล้านบาท เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มิตรชัยบัญชาได้ผันตัวเองเข้าสู่การเมือง ขณะนั้นมิตรมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตก ปัจจัยดังกล่าวเป็นสิ่งที่ทำให้มิตรหวังว่าชื่อเสียงเหล่านี้จะสามารถชนะใจประชาชน เหมือนเช่นการแสดงภาพยนตร์ ทำให้มิตรตัดสินใจหยั่งเสียงตัวเองเป็นครั้งแรก ด้วยการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล ในนามกลุ่มหนุ่ม เมื่อ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หาเสียงในเขตบางรัก ยานนาวาสัมพันธวงศ์ ป้อมปราบศัตรูพ่าย แต่เขาก็ไม่ได้รับเลือก ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มิตรได้ตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อพิสูจน์ความนิยมในตัวเองอีกครั้ง ตามคำขอของเพื่อน แต่ไม่ใช่ระดับท้องถิ่นอีกต่อไป เพราะเขาได้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนคร กับปราโมท คชสุนทร เพื่อหวังทำงานรับใช้ประชาชน และต้องการช่วยนักแสดง ให้การแสดงเป็นอาชีพที่มั่นคง มีสวัสดิการ ได้รับการดูแลเหมือนอาชีพเฉพาะทางอื่นๆ โดยขณะหาเสียงมิตรยังคงมีงานถ่ายภาพยนตร์อยู่มากมายหลายเรื่อง รวมไปถึงหนังที่ต้องยกกองไปถ่ายต่างประเทศอีกด้วย ทำให้มิตรแพ้การเลือกตั้ง เพราะโดนคู่แข่งทางการเมืองหาเสียงด้วยการบอกกับประชาชนว่า ถ้ามิตรชัยบัญชาได้รับเลือกตั้ง ก็จะไม่ได้มาแสดงภาพยนตร์ให้ดูอีก ทำให้คนกลัวไม่ได้ดูมิตรแสดงหนังให้ดูอีก แต่การเลือกตั้งครั้งนี้มิตรได้คะแนนที่สูงพอสมควรแต่ขาดไปเพียง ห้าร้อย คะแนน ได้เป็นที่ สิบหก จากความต้องการ สิบห้า คน ปอทฤษฎีเสียชีวิตเมื่อ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะที่มีอายุ สามสิบห้า ปี สามร้อยหกสิบ วัน รับบทไอ้คล้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางไทยทีวีสีช่องสาม โดยมีปอทฤษฎีสหวงษ์และจ๊ะจิตตาภาแจ่มปฐม รับบทคู่พระนางคล้าวกับทองกวาว มีความสนใจทางการเมือง เคยเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศรัณยูวงศ์กระจ่างเสียชีวิตวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่มีอายุ ห้าสิบเก้า ปี รับบทไอ้คล้าวปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ฉายทางช่องเจ็ดสี โดยบริษัทดาราวิดีโอ ซึ่งมียอดผู้ชมสูงที่สุดในยุคนั้น โดยตัวศรัณยูรับบทคล้าวคู่กับน้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ในบททองกวาวตัวศรัณยูเคยรับบทแสดงเป็นป๋าสอ สออาสนจินดาในละครช่องเจ็ดเรื่อง แฮชแท็ก มิตรชัยบัญชามายาชีวิต สนใจการเมือง โดยเป็นอีกคนบันเทิงที่เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า